เขาจะมาเข้ากันจอ
สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคน พบพ้อกับช่องน้องมินนี่อีกแล้วพี่น้อง หลังจากใส่บาตรแล้ว
มันเกินเนาะ 12,000 พุ้น
โอ้
เขาเสีย
มาซื้อของ
เหล็กเขาต่อไฟ
หลอดไฟ ปลั๊กไฟ สวิตช์ไฟ อีหยังนี่แหละพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอบคุณเอื้อยใจดีเนาะ แทนอ้ายฮักพ่อน้องมอส เพิ่นให้เงินมาซื้อหลอดไฟแล้วก็ปลั๊กไฟอีหยังหลายๆ อย่างเลยพี่น้อง เพิ่นให้เข้าไฟเฮือนครัว เฮือนครัวน้องมอสกับห้องน้ำ แล้วก็ติดหลอดไฟอยู่ข้างเฮือนเพิ่น ให้มันแจ้งมันสว่างเนาะเพิ่น ไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าได้หยังแหน่ แล้วก็เบิดจักบาท
เอาแล้วนะ แต่ว่าไฟผม
เอามาใส่แน่
ไฟ สบายดีป้าลุง เอาให้น้ำมันเพิ่นก่อนได้เลย สบายดีป้าลุง
เหล้า
สบายดีป้าลุง เหล้ามื้อน้ำมัน
น่าจะเหล้า ไปยังลุง มาซื้อยัง
มาซื้อถ่านสวรรค์ ถ่านอบ ปวดขาลอยขาย่างได้
ปะดงบ่ ปะดงบ่
แม่นแต่ว่าเจ็บ
มันขัดกระดูกได้เนาะ ขัดกระดูกเนาะ อ๋อ บ่ได้กินยาปะดงบ่ บ่ได้กินยาปะดงบ่ <coughs> ครบแล้ว
ย่างบ่ครบ กับตัวนี้
เสื้อผ้าช่างไฟพี่น้อง ติดต่อมาแต่บ้านปัง มาเพื่อมาเข้าไฟให้น้องมอส <coughs> ถ้าเบิ่งเพิ่นคิดไล่ว่าสิเบิดจักบาท หลอดยาวสามหลอด
เอายังอีกเหรอ หาบ่พอ แล้วเสื้อมาเองหาบ่พอ
ลบเลย
หานี่แหละ ทุกน้ำมันนี่หาบ่พอ
เจ้าใส่ตัวดี หลายคนมาถามอะไรตัวดี แม่บ่มาบ่
เฮ้ย น้ำมันรถจักรเปล่า
ก็ได้
ได้ ได้
ได้บ่ตัวเบิดแตบๆ น่ะ ได้บ่ลุง
ยังครับ
อ๋อ หมากม่วง
โอ้ย เมือเอามาเปลี่ยน อันนี้จะไปจองเขา จองเขา
เปลี่ยนบ่ได้
เปลี่ยนบ่ได้
ตัวใด
นั่นไง
นี่ผู้น้อย มันใหญ่
มันจะเป็นแล้วว่าเขา
ต่างติดต่อมาจากบ้านปังพี่น้อง เสื้อสีฟ้า เฮาลึงเคยกันก็สิเว้ากันง่ายนะพี่น้อง เพิ่นก็เคยมาเข้าไฟให้แล้วก็เดินสายไฟติดพัดลมอยู่
นี่หอมยุ่งพี่น้องเอ้ย
น้ำมันไหลบ่
ยังทันไหล ขาดเป็นลาย ไปขุดดินอยู่เฮือนน้องดำเมื่อ
มื้อละ
มื้อโพง สองหม่องสามหม่องหมดละ
ไปเด้อพี่น้องเอ้ย
ลูกค้าอะไรเป็นมึงเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ ยัง นั่ง
90 แสนหนึ่งเนาะ เหลืออยู่ 2,000 สี่เนาะ
ซื้อมาซื้อน้ำมันและ
เอาสองขาดเนาะ
บ่มี
โม
จะมาได้ไส คือนุ่งเสื้อนวมเนี่ยเจ้าบ่ฮ้อนบ่
แล้วสิเอาเมือได้สบายเลย
ถ้าก็ฮอดหลอดไฟ ตกลงว่าปากอันนี้กระด้างจะได้เรียบร้อย กระด้างทำเนี่ยกระด้าง
กระด้างน้อยเพิ่มไหม
กระด้างน้อยนะวะ
ร้อนหัวหน้ามาทางนี้ล่ะ
เออ บอลดำ บอลดำ บอลดำหนึ่งอัน
เดี๋ยว
เจ้าว่าแม่ใหญ่อยากลงมาแล้วจังลอย เขาเจ้าหลังเมือ
ฮัลโหล มาได้เนาะ ยัง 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 ว้าว โลดยังบ่ทันได้ไป เพิ่มเท่าใด นมข้นเนาะ นมข้นเอาเท่าใด เอาเท่าใด นมข้น นมข้นหนึ่ง ชาเขียว ชาเขียวหนึ่ง เผือกหนึ่ง นมข้นแล้วเท่าใด
พ่อค้างามหลายพี่น้อง ไล่บ่ทันแล้วซ้ำ ลูกค้าเข้าฮ้านหลายโพด
กาแฟ กาแฟกันหนึ่ง นมข้นเนาะ ได้บ่
รอลุ้นพี่น้องสิเบิดเท่าใด น้อยบ่ฮ้อนบ่น้อย ใส่เสื้อแขนยาว
เอ้า
<laughs> ใส่เข้าตลอด บ่แล้วจักเทื่อ
เห็นไอ้ไว แต่ไม่เห็นไอ้ไวอยู่ บ่มีไผก็บ่เห็น อันเห็นไอ้ไวแล้วฝากน้ำมันไปตู้ซีนี่เด้อ อยู่ในห้วย
น้อยแม่ใหญ่บ่ย่างมาน่ะ
บ่เห็น เห็นฝากให้ โอเค โอเค
ตลาดแม่ใหญ่ด้วย แม่ใหญ่อยู่สิ นี่ร้านย่างในทางนี่ ไปเอิ้นเลาดูว่า
ได้หยัง ฮะ กะพอได้อยู่
ไปส่งเครื่องทางบ้านบ่
ไปอยู่เด้อเอื้อย
แม่เอาไปซะ
เดี๋ยวไปส่งของอาจารย์จักหน่อยนะ จั่งไปจัดของอาจารย์อยู่
แล้วมาแต่ไทยเด้
อ โดย โดย โดย
ย้อนมันขับบ่ได้
เดี๋ยวไปส่งของอาจารย์ เดี๋ยวจะเสียทิปไปให้
ไปลัดแม่ใหญ่ดูเลย
เอา
<laughs> อยากหัวเด้ บ่แล้วจักเทื่อดอกพี่น้องเอ้ย ใส่เข้าตลอด
ใส่ โอเค โอเค โอเค
นี่ของในถุงยางนะพี่น้อง นี่ล่ะ เอิ้นแม่ใหญ่ดู เออ เอิ้นดู แม่ใหญ่ มาแต่รวม พันเลย
ประมาณ 1,000 ปลาย เออ แล่นออกไปเด้อ อย่าแล่นออกไปเด้
อ แฮงกะหาเอาเห็นโลด
ใส่หน่อย
อย่ามาลอยๆ มาทางข่อย
เฮ้ย เฮ้ย อย่าแล่นนำมันติ
โอ้ย แล้วก็เลยเอาคนออก <laughs> พอได้นะ
1,210 บาท 1,200 1,200
ลด 10 บาท 1,210 บาท พี่น้อง เพิ่นลด 10 บาท ผู้คนออกแล้วลากันเลยพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี